You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter.
โอ้ยเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยว
Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that's
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
photo ครูจี้ค่ะ
ค่ะรายการ photo ครูจี้นะคะ จะนำทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการอันเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยค่ะ คือการแฉชาวบ้านเองนะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
สาระ ค่ะไปอ๋อห้องคอมพิวเตอร์224นะคะ นะคะ วันนี้เราจะมาแฉเพื่อนๆอีกกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถามในคำถามที่ว่าคุณคิดยังไงถ้าคุณได้เป็นนางงามค่ะมาเลยมาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
โอ้ยยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมเราก็จะถามค่ะ คุณอะไรคะ
ฟ้าค่ะ
ฟ้านะคะ วันนี้ถ้าเราถามคุณว่าถ้าเกิดวันนี้คุณได้เป็นนางงามคุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
จะฆ่าจนตายค่ะ
ฆ่าจนตาย
ฆ่าโจรใต้โอ้เป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่มากมายนะคะเอาละค่ะ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ สัมภาษณ์ค่ะ
ฉันละเกียดครับผม
ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็น นายไทยนะคะ คุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
เงียบค่ะ เงียบมากมาก
เล่นเกมค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
เน
แนนนี่นะคะเอาคุณแนนนี่คะ
เนม
ถ้าวันเกิดวันหนึ่งอ่ะ คุณได้เป็นนางงามขึ้นมา คุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
จะทำให้อันประเทศชาติดีขึ้นค่ะ
จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้น โอ้โห สุดยอดมาก
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
คนนี้คงไม่ได้เป็นนางงามหรอก
โอ้ดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะ
มี
คุณอะไรคะ วันนี้เรามาจากรายการ GG Photo Contest นะคะ
โฟโต้ อะไร
Photo GG Photo นะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
โคมินาค่ะโคมินาค่ะ
ปวีนา ทำไมคุณต้องอายด้วยคะ
จะถามว่า สมมุติว่าคุณได้เป็นนางงามนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติไทยบ้างคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะหยุดค่ะ คนนี้จะได้เป็นนางงามเหรอคะ แอบ
แรง
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
ชื่อเพค่ะแพรรี่ค่ะค่ะ
ว้ายคุณแพร
แพรรี่
คุณแพรคะ ถ้าคุณแพรได้เป็นนางงามเนี่ย คุณแพรจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
คงจะไม่ได้เป็นนางงามหรอกค่ะ
ฮะ จะอะไรอย่างดี จะสร้างทางอะไรอย่างก็
วางว่าไทยค่ะ
พูดไทยสิคะ
จะสร้างครัวเล็กค่ะ ครัวเล็กค่ะ
จะสร้างทางด่วนให้เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ คุณก้อยคะ
ค่ะ
กูเป็นนางงามเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณมดส้ม
จนตายเหรอ
สวัสดีค่ะคุณมดส้ม
หยุดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาค่ะ คุณป้า
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณได้เป็นนางงามนะคะ
อ้าว รายการของเรามีคำถามมาถามค่ะ
ค่ะถ้าคุณเป็นนางงามนะคะ คุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
สร้างแม่น้ำให้ประเทศชาติแขก
สร้างแม่น้ำ
โอ้เป็นข้อยอดเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะคุณกิ๊ฟ
สวัสดีค่ะคุณกิฟต์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนเดือนที่แล้วรู้สึกว่าหน้าคุณ
ถ้า
โกนค่ะคุณ
กิฟจะเหมือนอะไรนะ
ตอนที่แล้วนะคะ คุณเป็นคุณกิฟต์ Google ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คุณกิฟต์ Google นะคะ ถ้าคุณกิฟต์ได้เป็นนางงามเนี่ยอ๋อคุณกิฟต์จะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ
สร้างหิมะค่ะ
สร้างหิมะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นนายไทยนะคะ คุณจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างคะ อันนี้ต้องเซ็นเซอร์หน้าเลยทีเดียวเหรอคะ
สวัสดีค่ะ คุณ
ค่ะ จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆห้องเก้านะคะก็มีความคิดเห็นมากมายที่แตกต่างกันกับเรื่องของนางงามและนายไทยนะคะ เราขอสรุปสั้นๆเลยค่ะว่า แม้ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรนะคะ เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
머리부터 발끝까지 핫 이슈. 내 모든 것 하나하나 핫 이슈. 모두 다 take control. 난 항상 hot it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  issue. 1, 2, 3, 4, 4 for me girl. 1, 2, 3, 4, 4 for me girl. 1, 2, 3, 4, 4 for me. 난 항상 hot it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  issue. Hot issue.
Volume up. The moment you've all been waiting for. Attention everybody in this corner. From the queue. <laughs> Show me.
Say hum, say hum. 난 내 맘대로 내 멋대로 해. 네가 TV에 나오고 싶다 하면, 좀 더 예뻐지고 싶다 하면, 모두 다 안 된다고만 말해. What you do. 하지만 나는 내 맘대로 내 생각보다 자꾸 같은 걸 바래. 똑같은 것만 바래. 모두 다 내게서 같은 모습만 바래. Please be me. Baby, you are kidding me. I wanna be on magazine. 모두 맘대로 in my scene. Chilling, chilling, chilling high. Wake it, you wake it, you wake it. 이런저런 말들 다 잊어버려. 다 같은 꿈 꿔버려. Say hum, say hum. 난 내 맘대로 내 멋대로 해. 보자 내가 I'm on top. 저거 자꾸 또 시키지 마. 날 바꾸려고 하지 마. Say hum, say hum. 난 내 맘대로 내 멋대로 해. 보자 내가 I'm on top. 내가 짧은 치마를 입으면 머리를 짧게 자르고 싶다 하면 모두 다 이상하다고 말해. What to do. 하지만 나는 내 맘대로 내 모습보다 자꾸 다른 걸 바래. 제 멋대로들 말해. 모두 다 맘대로 나를 바꾸려고 해. Please be me. Baby, you are kidding me. I am gonna be famous. 이제부터 당당한 ladies. Chilling, chilling, chilling high. Wake it, you wake it, you wake it. 이런저런 말들 다 잊어버려. 다 같은 꿈 꿔버려. Say hum, say hum. 난 내 맘대로 내 멋대로 해. 보자 내가 I'm on top. Yo, keep in my way, you can touch us. 나 건드려 하다가 너 다쳐. Real music으로 무장한 young lady. 순진한 표정은 no real my face yeah. 벌써 숨어버려. 니 더 꼭꼭 숨어라. 머리카락 골라. 이런 날 감당할 수 있겠니 하. 아직 보여줄게 산더미. 이런저런 말들 다 잊어버려. 다 같은 꿈 꿔버려. Say hum, say hum. 난 내 맘대로 내 멋대로 해. 보자 내가 I'm on top. 저걸 자꾸 또 시키지 마.